วันนี้ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ครึ้มมากเลยค่ะ จะแดดก็ไม่แดด จะตกก็ไม่ตกฝน แต่ต้องออกจากบ้านนะคะ ชมดอกไม้สวยๆก่อนนะคะ เนี่ยดอกไม้หน้าบ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ มีเสียงนก เห็นไหมเสียงนก เสียงนกพิราบได้ยินเสียงไหมคะ วันนี้ต้องออกออกบ้านเหมือนเดิมค่ะ ไปเอา อ่า ยาที่โทรสั่งไว้ เนี่ย ที่เห็นข้างล่างนี่คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห ดอกสีขาวนะคะ คือบรรยากาศนะคะ เนี่ยเราก็จะเดินไป อ่า ร้านขายยา ไม่ใช่ร้านขายยา เป็นที่ร้านหมอ แล้วก็เดิน เดินแบบเจ็บขา แต่ก็โอเคนะคะ นี่ดอกไม้บ้านยายก็สวยสวย เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้บ้านคุณยายก็สวยสวย เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วก็จะเดิน มาบ้านเพื่อน เห็นไหมคะ เราจะดาลงบันไดฝั่งนี้นะคะ เนี่ยที่จ่ายยาอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เนี่ย เราก็จะลงบันไดนะคะ เราต้องพยายามหน่อย เพราะว่าขาเราก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า เอ่อ ก็คุณหมอบอกว่าต้องพยายามขยับเขยื้อนนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ลงบันไดนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะลงบันไดนะคะ ในวิวก็สวยๆนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะลง วันนี้จะไม่ลงลิฟต์นะคะ จะเดินลงบันไดนะคะ บันไดท่อนนี้เป็นบันไดที่ไม่ต้องไม่อันตรายนะคะ เป็นบันไดปูนไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ นี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องอ่า ดูตู้จดหมายก่อนนะคะ มีจดหมายส่งมาไหมโอ้ ตู้จดหมายไม่มีอะไรเลย นี่คือ ทุกวันต้องมาดูตู้จดหมายนะคะ เนี่ยแล้วก็จะออกไป เห็นไหมคะ อ่า ประตูเปิดแล้วนะคะ ทุกอย่างใช้ สแกนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่คือบรรยากาศครึ้มๆนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศครึ้มมาก เดี๋ยวต้องออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าต้องไป อ่ โทร สั่งยาจากคุณหมอแล้วก็ไปรับได้เลยนะคะ โทรสั่งช่วงเช้า แล้วก็ช่วง บ่ายๆก็ ไปรับได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย นี่เราก็จะมาดู ทุกอย่างจักรยานเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือที่ จอดรถจักรยานนะคะ นี่ นี่คือจักรยานของเราเห็นไหมคะเนี่ยคันเนี้ย คันนี้ของเรานะคะเนี่ยคันนี้จักรยานของเรา โอ้ยวันนี้ เห็นไหมคะนี่ จักรยานนี่คือที่จอดจักรยานนะคะโรงจอดจักรยาน เห็นไหมคะนี่ ตรงนี้อากาศร้อนมากเพราะไม่มีที่ถ่ายเทนะคะ ทุกอย่างอัตโนมัตินะคะ นี่ พอกดอย่างนี้ประตูมันจะเปิดไปเองเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่ เราก็จะเดินไปท่อน ท่อนข้างหลังนะคะ ก็จะเดินไปข้างหลัง แล้วก็จะเป็นที่ ร้านขาย ขาย แบบ เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ แล้วก็เดินไปแล้วก็จะเป็น ที่จ่ายยาเป็นหมอ มีทุกอย่างนะคะตรงเนี้ย นะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆเห็นไหมคะ ไปตอนบ่ายๆนะคะเห็นไหมคะ บรรยากาศครึ้มๆเห็นไหมคะ บรรยากาศครึ้มมากเลย เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็นี่คือโซนนี้คือโซนของ อ่า เป็นอพาร์ตเมนต์ แต่ข้างล่างจะมีทุกอย่าง มีร้านเสริมสวย มีร้านอาหาร มีที่จ่ายยาทุกอย่าง คือทุกอย่างมีครบวงจรนะคะมีที่สปอร์ตด้วย ที่ อพาร์ตเมนต์ตรงข้ามกับที่เราอยู่ เห็นไหมคะนี่ก็คือ ประมาณนี้นะคะคือบรรยากาศของ วันนี้ครึ้มๆแต่ต้องออกเพราะว่า ไปรับยานะคะ ก็อาการก็ ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ เพื่อนๆให้กำลังใจเยอะมากเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกๆคนด้วยนะคะที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอด คลิปอาจจะไม่เยอะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่กำลังใจของเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะนี่คือบรรยากาศตอน ตอนสายๆ เพราะว่าร้านขายยาจะจะปิดห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงครึ่งเขาปิดแล้ว ก็โอเคนะคะ